การแห้งตึงเนี่ยมันคือเหมือนพรากความชุ่มชื้นจากใบหน้าเราออกไปนึกออกปะคือนางอะเป็นฟองใช่ปะแต่ว่าเฮ้ยฉันจะลดการตึงผิวบนใบหน้าอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยปื้ม suffer มากเลยนะมันไม่มีใครอยากเป็นสิวหรอกเว้ยถ้าเกิดใครแบบมีปัญหาเรื่องสิวแล้วอยากลองแบรนด์ไทยดีๆสักทีปื้มก็เลยอยากให้กำลังใจคนที่เขาเป็นสิวแล้วปื้มเข้าใจถึง moment ความรู้สึกตรงนั้นจริงๆที่อยากหายอะทุกคนสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ channel จอปลื้มวันนี้นะคะปื้มก็จะมาพูดถึงปัญหาที่หลายคนอะคงประสบพบเจอใช่ปะปื้มไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนปื้มไหมแต่ว่าปื้มเป็นคนหนึ่งที่เวลาใส่แมสแล้วเป็นสิวทุกคนคือถึงแม้ว่าปื้มพยายามจะแบบระบายอากาศก็แล้วใช่ปะ
เปลี่ยนแมสบ่อยก็แล้วหรือว่าจะใส่ทิชชู่แบบลดการเสียดสีระหว่างแมสกับผิวหน้าของเราก็แล้วอะ
ก็คือเราก็ยังเป็นสิวอยู่ดีปื้มก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยฉันต้องทำยังไงแล้วนะทำยังไงให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นแล้วทำยังไงให้เราอ่ะเป็นสิวได้น้อยลงเวลาเราใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยความเป็นจริงแล้วว่าต้นตอการเกิดสิวอ่ะมันก็ไม่ได้เกิดเฉพาะแค่แบบว่าการใส่แมสแล้วเป็นสิวมลภาวะก็เกี่ยวใช่ป่ะแล้วช่วงเนี้ย พี เอ็ม ก็เยอะแล้วเหมือนแบบว่าเราใส่แมสอบเข้าไปอีกแล้วปากเราอีกแล้วก็อืมวนอยู่ในนั้นมันก็แบบเป็นสิวได้ง่ายขึ้นนะคะปื้มอ่ะก็เลยกลับมาคิดว่าผิวเราอ่ะที่ปากบอกว่าอยากให้ผิวแข็งแรงอยากให้ผิวแข็งแรงมันแข็งแรงหรือยังวันนี้ปื้มก็เลยคิดว่าปื้มจะมาแนะนำ skincare แบรนด์ไทยนะคะที่สามารถทำให้ผิวเราอ่ะแข็งแรงได้แล้วก็ใครที่เป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะแบรนด์วันนี้นะคะที่จะพูดถึงก็คือแบรนด์ Primary นะคะวันนี้ปื้มจะมารีวิวทั้งหมดสองตัวก็คือเจลล้างหน้านะคะแล้วก็มีเซรั่มค่ะซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นซึ่งปื้มอ่ะก็ได้ไปลองใช้แล้วนะคะก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงกังวลอยู่แล้วว่าเฮ้ยแล้วเราใช้แล้วมันจะแพ้ง่ายหรืออะไรใดๆไหมเห็นปะปื้มอ่ะได้ใช้แล้วเห็นปะนิดนึงแล้วก็นี่เฮ้ยไม่ไก่กานะเราก็ได้ลองใช้โอเคเดี๋ยวขอคลีนหน้าก่อนคลีนหน้าก่อน ล้างออกค่ะคือเราต้องการเพิ่มความเรียวให้กับทุกคนนะคะเราก็เลยต้องถอดหน้ากากออกค่ะเนี่ยเห็นปะปื้มก็จะมีรอยนิดนึง การเป็นใส่แมสเนี่ยมันจริงจังมากเลยนะวงการเนี้ยมันไม่ได้จริงคลีนหน้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแรกที่ปื้มจะพูดนะคะก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือ Deep Cleansing Gel Wash นะคะตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายใดๆคือทำไมถึงแพ้ง่ายเราใช้ได้ใช่ปะอันนี้ก็คือมี พี เอช หก ก็คือถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนผสมธรรมชาติเนี่ยมี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยคือตัวนี้ปื้มชอบตรงที่ว่าล้างออกมาแล้วผิวไม่แห้งตึงหลายๆครั้งอะปื้มจะชอบพูดคำนี้เสมอนะคะปื้มอะชอบใช้เจลล้างหน้าโฟมล้างหน้าหรืออะไรใดๆที่ไม่ทำให้ผิวปื้มแห้งตึงไม่ใช่อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าการแห้งตึงเนี่ยมันคือเหมือนพรากความชุ่มชื้นจากใบหน้าเราออกไปนึกออกปะมันจะมีแบบแก๊ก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 เหมือนเวลาเราพกในกระเป๋ามันจะได้ไม่หกอ่ะแล้วก็บีบออกมา อ่ะสองปั๊มก็ได้นิดนึงเราใช้เยอะแต่ความจริงอ่ะปั๊มเดียวก็พอตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าไม่แห้งตึงอ่ะเขามีสารตัวหนึ่งที่เหมือนแบบนางทำหน้าที่ขัดแย้งตัวเองนิดนึงคือนางอ่ะเป็นฟองใช่ปะแต่ว่าเฮ้ยฉันจะลดการตึงผิวบนใบหน้าอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดใช้ก็จะไม่ได้รู้สึกว่าตึงผิวนะคะแล้วก็มันจะมี บี เท็น ด้วยที่ช่วยเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็เสริมแล้วก็เสริมเสริมแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นางก็จะมีคาโมไมล์ด้วยก็คือลดการอักเสบของสิวนะคะคือตัวนี้มันมีกลิ่นของส้มนิดนึงเราต้องรีวิวจริงจังมันมีกลิ่นของส้มนิดนึงเพราะว่าเขามี Neroli Essential Oil นะคะเออตัวนี้เขานำเข้ามาจากอิตาลีก็คือเหมือนเขาเอาดอกส้มอะทั้งหมด หนึ่งพัน ปอนด์ใช่ปะสกัดออกมาได้แบบว่าน้ำมันหอมอะได้แค่หนึ่งปอนด์เท่านั้นคือตัวนี้เขาก็บอกว่าเออแบบอุดมไปด้วยสารอาหารผิวขอล้างหน้าก่อนประมาณนี้นะคะ โอเคเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวต่อไปที่เราจะพูดก็คือเป็นเซรั่มที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงปื้มจะอธิบายให้ฟังง่ายๆใช่ปะเราก็จะไม่อธิบายให้ฟังง่ายๆหรอกเพราะว่า <laughs> คือคลิปส่วนใหญ่แล้วอะปื้มชอบทำเป็นแนว informative อะทุกคนคือปื้มไม่อยากออกมาพูดว่าแบบเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้หน้าตามหน้าโดนนึกออกปะโดยที่เราแบบไม่มีส่วนผสมอ้างอิงอะไรให้พูดให้ถึงให้ทุกคนรับรู้เลยว่าทำไมฉันถึงหน้าฉันไม่แห้งตึงเพราะว่ามันมีอะไรหรือว่าทำไมหน้าฉันถึงแข็งแรงขึ้นมันเกิดจากอะไรเออประมาณเนี้ยปุ้มก็เลยชอบบอกว่ามันมาจากที่ไหนนะคะตัวต่อไปนะคะคือล้างหน้าเสร็จแล้วตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงเรือแล้วก็เราจะใช้ให้ดูด้วยก็คือเซรั่มตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะก็คือ rice serum Skin Barrier นะคะคือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมปื้มจะต้องใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์ใดๆที่ทำให้แบบว่า promote skin barrier นะคะผิวดีของคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ปะผิวดีในความหมายของปื้มคือผิวที่แข็งแรงผิวที่สมดุลผิวที่ไม่เป็นสิวง่ายไม่เป็นผดง่ายหน้าไม่เป็นขุยแต่งหน้าติดแล้วก็มีความชุ่มชื้นในผิวอันนี้คือผิวดีสำหรับปื้มบางทีแบบสมมตินะคนที่ผิวขาวผิวใสอะบางทีอ่ะเขาก็มีความไม่สมดุลเหมือนกันในทุกๆผิวมันมีปัญหาอยู่แล้วปื้มก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะจัดการกับต้นตอที่ทำให้เกิดเราเกิดสิวนะหนึ่งปัจจัยเลยก็คือทำให้หน้าเราอ่ะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทุกคนมันจะได้ทนต่อสภาวะแวดล้อมหรือสิ่งเราที่มันทำให้เกิดสิวได้อะตัวนี้นะคะจะอธิบายให้ฟังคือตัวนี้มันจะเป็นแบบเนื้อแบบไฮยาไฮยานิดนึง เห็นปะ เนื้อเขาจะมีความเหลวๆนะคะก็เป็นเซรั่มเนาะก็ตัวนี้ก็จะมีผสมผสมของไฮยาด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ปื้มชอบก็คือเขามีพรีไบโอติกเขาจะยกข้าวมาสามสายพันธุ์ก็คือข้าวหอมมะลิไทยข้าวจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ข้าวสาเกจากญี่ปุ่นเออประมาณเนี้ยก็คือสามตัวเนี้ยมันคือพรีไบโอติกเฮ้ยหลายคนงงว่าพรีไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกนะคะก็คือมันเป็นเหมือนสารอาหารให้กับโปรไบโอติกทุกคนก็คือง่ายๆโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์บนหน้าใช่ปะแล้วสารอาหารนะก็คือพรีไบโอติกดังนั้นพรีไบโอติกเป็นสารอาหารให้กับโปร งงไหม pre เป็นสารอาหารให้กับ pro อะไม่งง เออประมาณเนี้ยดังนั้นแบบว่ามันจะทำให้หน้าเราอะเสริมสร้างให้หน้าเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เติมความชุ่มชื้นอะไรใดๆ แล้วตัวเนี้ยเนี่ยช่วยดีท็อกด้วย ตัวนี้นะคะก็คือคนที่เป็นมีปัญหาเกี่ยวกับสิวอะก็คือใช้ได้เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ Willow Bark นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น บี เอช เอ นะคะที่ไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหลักในการเกิดสิวละกัน เออแล้วก็แบบเหมือนมันก็มีหน้าที่เป็นแบบดีท็อกเบาๆอ่ะเออในการที่แบบไปฆ่าเชื้อสิวใดๆ เออดังนั้นก็นะคะตัวนี้ก็เติมความชุ่มชื้นทำให้หน้าเราสว่างขึ้นนะคะ ก็ตัวเนี้ยก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากที่ทำให้หน้าเราอะแข็งแรงมากกว่าอันนี้มันจะแบบ promote skin barrier มากกว่าที่ทำให้หน้าเราอะอดทนได้ต่อสภาวะแวดล้อมต่างๆทำให้ผิวเราแบบแข็งแรงมากขึ้นนะพอผิวเราแข็งแรงอะผิวเราสมดุลใช่ปะพอผิวเราสมดุลเราจะแต่งหน้ามันก็ติดจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดช่วงไหนที่ปลื้มผิวดีๆอะก็คือแบบแต่งหน้าติดยาวนานมากๆ แล้วก็เหมือนแบบเป็นผิวที่แบบอิ่มน้ำประมาณนั้นอะถ้าช่วงไหนไม่ได้เป็นสิวมันก็แบบเป็นชีวิตที่ดีของดิฉันนะคะเราก็ต้องโกยไว้ซึ่งสองตัวนี้ถามว่าทำไมปลื้มถึงหยิบยกเขามาพูดใช่ปะคืออันนี้คือเขาอะส่งออกไปขายที่ฮ่องกงด้วยแล้วก็กระแสตอบรับดีอะไรเงี้ยปลื้มก็เลยรู้สึกว่าอยากหยิบยกแบรนด์ไทยมาพูดถึงบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากใช้ตามอยากลองตามก็แคปนะคะ แล้วก็ไปบอกร้านค้าว่าเออมาจากปลื้มก็ได้ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทเออดีปะดีเออแต่ว่าทุกคนแบบช่วยแคปหน้าปลื้มสวยๆนะเดี๋ยวปลื้มจะถ่ายรูปให้ทุกคนแคป อ่ะไม่ใช่อะไรเพราะว่าบางทีเขาแคปหน้าปลื้มอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยคือแบบดิฉันยังไม่สวยเลยแต่เอาเหอะปื้มไม่ถือหรอก <laughs> แคปไปเหอะก็ได้ลดเลยนะคะหนึ่งร้อยบาท ก็ฝากแบรนด์ Primary ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบมีปัญหาเรื่องสิวแล้วอยากลองแบรนด์ไทยดีๆสักที แล้วก็แบบอยากใช้แบรนด์ที่ออร์แกนิกด้วยอะไรเงี้ยปื้มก็แนะนำแบรนด์นี้นะคะ Primary เพราะว่าปื้มอะก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาเรื่องของการเกิดสิวหลายคนบอกว่าพี่ปื้มไม่เคยเป็นสิวใช่ไหมคะไม่เคยเป็นผดเลยในชีวิตนี้ไม่เคยต้องมา suffer กับ topic นี้มันเป็น topic ที่ปื้มก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยปื้ม suffer มากเลยนะมันไม่มีใครอยากเป็นสิวหรอกเว้ยเพราะว่าปื้มก็เคยพูดหลายๆคลิปด้วยเพราะว่าก็มีทั้งประสบการณ์ไม่ดีด้วยกับกับการที่ตัวเองเคยเป็นสิวอะไรเงี้ยปื้มก็เลยอยากให้กำลังใจคนที่เขาเป็นสิวแล้วปื้มเข้าใจถึง moment ความรู้สึกตรงนั้นจริงๆที่อยากหายอะทุกคนแต่ปื้มบอกเลยว่าเป็นสิวมันหายแน่นอนยังไงก็ฝากแบรนด์ Primary ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบก็ไปตามๆก็อย่าลืมแคปด้วยนะ bye bye ไปแล้วนะคะคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย